เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับบรรยากาศดีร่มรื่น พื้นที่กว้างขวางครับสามงานกับอีกยี่สิบสามตารางวาโฉนดครุฑแดง มีที่ไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้จัดสวนก็ได้ภายในบ้านสวยใหม่เลยครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีถึงสามห้องนอนเลยนะครับสามห้องน้ำหนึ่งห้องโถงกว้างๆห้องนอนมี built-in ตู้เสื้อผ้าให้ทุกห้องนะครับ สวยงามห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานครบเคาน์เตอร์ใหญ่มากครับยาว ฮูดดูดควันเตาแก๊สพร้อมครับ แถมแอร์ให้ด้วยครับ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู สองตัวเลยที่ห้องโถงครับแล้วก็ห้องครัวก็มีติดแอร์ให้อีกหนึ่งตัวห้องนอนก็ติดอีกด้วยครับติดแอร์ทั้งสามห้องเลย แอร์โดยรวมแล้วหลายตัวเลยนะครับ ห้าตัวหกตัวเลยครับ แถมทีวีเตียงไม้สักโต๊ะกินข้าวโต๊ะหน้าบ้านแถมให้หมดเลยครับหิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยบ้านพร้อมอยู่ครับสวยๆ คุ้มๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้อยู่ตำบล ทุ่งนิคมโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ขายเพียงสองล้านแปดแสนบาท บ้านพร้อมที่ดิน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ